สวัสดีค่ะพบกับช่องน้องใบเตยแฟมิลี่จ้าตอนนี้นะคะกำลังจัดเตรียมผลไม้ออนไลน์ให้น้องใบเตยและพี่ๆของเขานะคะ วันนี้จะทำการไลฟ์สดนะคะ ขายผลไม้ออนไลน์ 50 ตะกร้าให้ช้างตกงานทั้งหมด 5 เชือกนะคะ ที่สวนช้างไทยทัพยานะคะ มาดูวิธีทำของ
นี่แช่น้ำ
การเตรียมของนะคะ
อันนี้น้ำทับทิม
คุณยายได้ล้าง
อันนี้กล้วย
นี่เป็นกล้วยน้ำว้านะคะ แล้วก็จะเป็นมันแก้ววันนี้มีมันแก้วด้วยค่ะ
ไม่มีหัวปีดอก
แช่ด่างทับทิมนะคะ มันแก้วจะช่วย เรื่องน้ำนมให้น้องใบเตย มีน้ำนมให้น้องใบบัวได้ทาน ง่ายขึ้นนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ผู้ช่วยนะคะ พี่เลี้ยงของน้องใบบัวเขาค่ะ ก็จะเป็นวันนี้มีเป็นมันแก้วแล้วก็กล้วยน้ำว้าค่ะ
เออก็นี่แหละไม่มีหัวปี
ฝากท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องใบเตยแฟมิลี่นะคะ
ด้วยนะคะ
เป็นกำลังใจให้กันได้นะคะ ช่วงประมาณ 13 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ จะมีทำการไลฟ์สดนะคะ ขายผลไม้ออนไลน์ ช่วยอุดหนุนน้องช้างนะคะ ได้ทานผลไม้หวานๆจากผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะคะกับขอบคุณมากค่ะ